ทุติยสังคามสูตรว่าด้วยสงครามสูตรที่2 126 ครั้งนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ ทรงจัดจตุรงคินีเสนายกไปรุกรานพระเจ้าปเสนทิโกศลทางแคว้นกาสี พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับข่าวว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ ทรงจัดจตุรงคินีเสนายกมารุกรานเราทางแคว้นกาสี จึงทรงจัดจตุรงคินีเสนา ออกไปต่อสู้กับพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ ป้องกันแคว้นกาสี ครั้งนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ กับพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทำสงครามต่อกัน สงครามครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงชนะพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ และได้จับเป็นเฉลยศึก ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลได้มีพระดำริดังนี้ว่า ถึงแม้พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ผู้ครองแคว้นมคธนี้ จะประทุษร้ายเราผู้มิได้ประทุษร้าย แต่เธอก็ยังเป็นหลานของเรา ทางที่ดีเราควรยึดพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าทั้งหมดของพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ และปล่อยพระองค์ให้รอดชีวิตไป ครั้นเวลาเช้า ภิกษุจำนวนมากครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเที่ยวไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี กลับจากบิณฑบาต ภายหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ ทรงจัดจตุรงคิเนเสนายกมารุกรานพระเจ้าปเสนทิโกศลทางแคว้นกาสี พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับข่าวว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ ทรงจัดจตุรงคินีเสนายกมา รุกรานเราทางแคว้นกาสี ก็ทรงจัดจตุรงคินีเสนายกออกไปต่อสู้กับพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตร ผู้ครองแคว้นมคธ ป้องกันแคว้นกาสี ครั้งนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ผู้ครองแคว้นมคธ กับพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทำสงครามต่อกัน สงครามครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงชนะพระเจ้าอชาตศัตรู เวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ และได้จับเป็นเฉลยศึกครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้มีพระดำริดังนี้ว่า ถึงแม้พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ผู้ครองแคว้นมคธนี้ จะประทุษร้ายเราผู้มิได้ประทุษร้าย แต่เธอก็ยังเป็นหลานของเรา ทางที่ดีเราควรยึดพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าทั้งหมดของพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธแล้วปล่อยพระองค์ให้รอดชีวิตไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงยึดพลช้างพลม้าพลรถ และพลเดินเท้าทั้งหมดของพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรผู้ครองแคว้นมคธ แล้วทรงปล่อยพระองค์ให้รอดชีวิตไป ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า คนจะแย่งชิงได้เท่าที่การแย่งชิงนั้นจะเป็นไปได้ แต่เมื่อใดคนเหล่าอื่นมาแย่งชิงบ้าง เมื่อนั้นผู้แย่งชิงนั้นจะกลับถูกเขาแย่งชิงไป เพราะว่าบาปยังไม่ให้ผลเพียงใด คนพาลย่อมสำคัญว่าบาปเป็นผลดีเพียงนั้น แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลย่อมประสบผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบ ผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบ และผู้โกรธย่อมได้รับการโกรธตอบ เพราะเมื่อกรรมให้ผล ผู้แย่งชิงนั้นย่อมถูกเขาแย่งชิงไป ทุติยคามสูตรที่5จบ